สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เนี่ยอยู่กับเซลล์กระปุกกันที่โชว์รูมรถยนต์มือสองกวงเสงหไทยราชค่ะ สามารถนัดชมรถได้ทุกวันนะคะ ติดต่อได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 0989807503 และคลิปนี้นะคะเซลล์กระปุกจะพามาชมกับรถอเนกประสงค์รุ่นขายดีกันเลยนะคะ SUV ยอดฮิตยอดนิยมใช้งานอย่าง Honda CR-V ของเรานะคะชม Gen 3 เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ ด้วยทั้งดีไซน์ค่ะที่ใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน ทรงไม่เล็กเกินไม่ใหญ่เกินนะคะคุณผู้ชมค่ะกระทัดรัดกำลังพอดีเลย แล้วก็ออปชั่นหรูหราออกห้างเนี่ยเป็นล้านกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยมาในรุ่น 2.0S โฉมปี 2009-2010 นะคะ ได้ระบบเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อสีขาวมุกเข้าใหม่สวยๆ เดี๋ยวเราพามาชมกันเลยค่ะ คันนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ จากปกติอยู่ที่ 319,000 บาท เหลือเพียง 299,000 บาทเท่านั้นค่ะ ชุดไฟหน้านะคะของตัวรถคันนี้ค่ะ เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์สภาพดีไม่มีรอยเฉี่ยวชนอุบัติเหตุมาค่ะ ดีไซน์ของตัวกระจังหน้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็นดีไซน์แบบกระจังหน้าโครเมียมหรูหราน่าใช้งานไม่มีรอยถลอกรอยแตกหักใดๆชุดไฟนะคะ สภาพดีทั้งสองฝั่งนะคะ ไม่มีรอยเฉี่ยวชนมาสำหรับตัวแก้มข้างกับกันชน อันนี้ก็แนบชิดสนิทเดิมๆมาจากโรงงานเลย ไม่มีอาการกิ๊บแตกกิ๊บหลวมนะคะสำหรับดีไซน์ด้านล่างนี้นะคะผู้ชมคะสีสวยเนียนกริบมากๆนะคะ เขาก็จะเป็นกันชนตัดเป็นสีแบบ two-tone นะคะคุณผู้ชมมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าคันนี้ไม่มีรอยเฉี่ยวชนหรือว่ารอยสะเก็ดหินกันเลย ด้านข้างของตัวล้อนะคะผู้ชมคะสภาพล้อเนี่ยเป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ซึ่งเขาจะมาในตัวซีรีส์ใหญ่ที่ 225/65 ขอบ 17 นิ้ว ตัวล้อสภาพสวยแบบนี้ทั้ง 4 ล้อนะคะในส่วนของด้านข้างนี้นะคะ ก็จะเป็นราวบันไดนะคะ มีราวบันไดมาให้ขึ้นลงสะดวกสบายใช้งานง่าย ๆ กันเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยต้องแจ้งก่อนเลยว่ายังไม่ได้มีการเก็บสีเก็บงานนะรถเพิ่งเข้าใหม่สำหรับตัวกระจกมองข้างคันนี้เนี่ยเป็นระบบแบบไฟฟ้านะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวด้วย กระจกค่ะเป็นของ Honda เดิมๆทุกบานกันเลยนะคะนี่ก็ฟิล์มสภาพดีใช้งานต่อได้อีกยาวๆค่ะ ด้านบนนะคะของตัวรถคันนี้นะคะ หลังคาสีสวยแห้งไม่มีการสาดสีทำสีมาใหม่นะมีราวหลังคาสไตล์เรียบๆหรูๆมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ภายในของตัวรถคันนี้ค่ะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะผู้ชมค่ะด้วยภายนอกที่เขาเป็นสีขาวมุกนะคะ สภาพดีมากๆนะคะผู้ชมค่ะมาพร้อมกระจกไฟฟ้ารอบคัน แล้วก็ด้านในของตัวซอกเม็ดอาร์ครอยดอต่างๆตะเข็บเดิมมาจากโรงงาน ไม่มีการตอกหรือว่าการเดินตะเข็บมาใหม่สำหรับตัวซอกด้านข้างนะคะของรถทางด้านนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะแผ่นเพจหมุดเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวโลโก้ CRV นะคะ ซึ่งภายในคันนี้นะคะ เน้นตกแต่งเป็นโทนแบบสีดำนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ แล้วก็ภายในนี่เลยค่ะ มีถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กมาให้นะอันนี้ก็จะเป็นเก๊อเนกประสงค์ค่ะ เปิดได้ค่ะคุณผู้ชมคะเก็บของได้เลย แล้วก็มีเก๊ด้านล่างอีกด้วยนะคะ ตรงกลางนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเขาจะได้เป็นตัวระบบแอร์ด้านบนนี้ แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องเล่นเสียง CD วิทยุ FM AM ระบบแอร์นี้นะคะคุณผู้ชมคะเป็นแอร์แบบ manual ใช้งานได้สะดวกสบายนะคะ เปิดปิดง่ายแอร์เย็นฉ่ำมีระบบเกียร์มาให้ด้วยนะคะ ก็จะอยู่ในโทนเดียวกัน อยู่ในคอนโซลเดียวกันเลยนะคะ ตรงกลางก็จะทำให้ดูว่างขึ้นค่ะ มีทั้งพื้นที่นะคะในการวางของ หรือว่าพื้นที่ในการเหยียดขานะคะ นั่งอย่างสะดวกสบายกันเลยนะคะ ภายในของตัวรถค่ะคุณผู้ชมคะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะนี่ก็จะเป็นเบาะเดิมๆมาจากโรงงาน ไม่มีรอยแตกรอยขาดใดๆ ไปดูด้านหลังกันต่อเลยดีกว่าค่ะสำหรับด้านหลังของคันนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะตัวบานประตูนะคะนี่เปิดได้ค่อนข้างกว้างลักษณะประมาณนี้เลยขึ้นลงสะดวกสบาย จะหยิบจับของอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของพื้นที่นะคะ สภาพตัวนี้สวยงามมากๆด้านในของซอกคันนี้นะคะ จะเป็นซอกเม็ดอาร์ครอยดอทเดิมๆมาจากโรงงานไม่เคยมีการเดินตะเข็บมาใหม่นะคะ ภายในของตัวรถนะคะผู้ชมคะคันนี้สภาพสวยมากๆ พรมหลังคาไม่มีรอยเจิม ไม่มีรอยยันมาก่อนเลยนะคะนี่ก็ไม่มีพวกคราบน้ำรั่วซึมด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่ามีความสูงมีความโปร่งนั่งสบายนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะด้านหลังนี้ ยังปรับแยกได้เป็นแบบ 60 ต่อ 40 ด้วย เบาะสวยกันเลยนะคะ ภายในก็ดูกว้างขวางนะคะผู้ชมคะคันนี้นั่งกันแบบไม่อึดอัดทั้งคนตัวเล็กคนตัวใหญ่นั่งได้สบายมากๆ ด้านหลังของตัวรถคันนี้นะคะผู้ชมคะก็จะมีชุดแต่งมาให้เป็นสปอยเลอร์สีเดียวกับตัวรถเลย มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะคะ ชุดไฟเนี่ยทางด้านท้ายนี้ค่ะ ไม่มีอาการแตกไม่มีอาการร้าวใดๆนะคะ ไฟสภาพสวยสมบูรณ์เดิมๆมาจากโรงงาน ตรงกลางนี้ค่ะตกแต่งเป็นเส้นสายโครเมียมนะคะ แล้วก็ชุดไฟทางด้านฝั่งนี้สภาพสวยเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีรอยเฉี่ยวชนมอเตอร์ไซค์ไม่มีอุบัติเหตุมา ด้านท้ายของตัวรถนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ก็ตกแต่งปลายท่อมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นแบบโครเมียมกันชนสีสวยนะคะ ไม่มีรอยเฉี่ยวชนอุบัติเหตุ ไปดูด้านในกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ภายในของตัวรถคันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่เลยสภาพดูสูงโปร่งมากๆนะคะ ตัวรถนะคะมีความสะอาดสะอ้านนะคะ เบาะเนี่ยจะปรับแยกประมาณนี้นะคะผู้ชมคะแล้วก็มีพื้นที่ในการวางของด้านหลังได้อีกเยอะนะคะ อันนี้คือพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีการพับเบาะนะคะคุณผู้ชมคะก็ยังกว้างขนาดนี้ ถ้าเราพับเบาะเนี่ยก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็คันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเก็บตัวด้านแผ่นรองท้ายตัวนี้ไว้นะคะ สามารถวางของด้านบนได้รองรับน้ำหนักถึง 10 กิโลกรัมนี่เขาก็จะแยกเป็นสัดส่วนระหว่างที่เก็บของแล้วก็พื้นที่ภายในห้องโดยสารพวกเก็บกลิ่นเก็บอะไรอย่างนี้นะคะ ด้านท้ายนี้นะคะผู้ชมคะรับประกันเลยนะคะ สภาพสวยๆจริงๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราพาไปชมกันต่อเลยค่ะ ที่สภาพด้านข้างฝั่งคนขับสำหรับฝั่งคนขับนะคะ ทางด้านนี้เนี่ย สีสวยเรียบเนียนเสมอกันรอบคันนะคะนี่ขนาดยังไม่ได้เก็บสีเก็บงานนะคุณผู้ชมค่ะตัวล้อเนี่ยเงางามทั้งสองฝั่งนะคะราวบันไดไม่มีร่องรอยจากการใช้งานมาและภายในของตัวรถคันนี้นะคะคุณผู้ชมคะตัวแผงประตูเนี่ยเขาจะได้กระจกไฟฟ้ามาให้รอบคันเลยนะคะนี่ก็มีพวกระบบเซ็นทรัลล็อกให้พร้อมด้านในนะคะของเม็ดอาร์ครอยดอต่างๆเดิมอยู่ครบนะคะไม่มีการตอกตะเข็บเดินตะเข็บมาใหม่ภายในของตัวเบาะฝั่งนี้ก็เป็นเบาะสภาพสวยสภาพดีเช่นเดียวกันนะคะด้านในเนี่ยจะมีพวกปุ่มเปิดปิดไฟตัดหมอกกระจกมองข้างเป็นแบบพับเก็บไฟฟ้าปรับมุมมองไฟฟ้านะคะแล้วก็ในสองคันนี้เนี่ยยังได้เป็นพวงมาลัยนะคะรุ่นนี้เขาจะมีระบบ cruise control มาให้ด้วยเป็น3ก้านดีไซน์สปอร์ตเลยหนังสวยๆไม่มีรอยลอกถลอกมาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้ากันอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาฟังเสียงเครื่องคันนี้กันเลยนะคะซึ่งตัวรถเนี่ยก็จะเป็นกุญแจรีโมทค่ะคุณผู้ชมค่ะเลขไมล์วิ่งไปอยู่ที่ประมาณ 187,424 กิโลเมตรหน้าปัดสภาพสวยมากๆนะคะจอกลางก็จะเป็นตัวแสดงผลแบบดิจิตอลกันเลยนะคะคุณผู้ชมด้านบนคอนโซลนี้เลยค่ะสวยเนียนกริบกันเลยทีเดียวนะคะก็จะเป็นพวกเครื่องเล่นต่างๆภายในรถนะคะคุณผู้ชมคะดูมีความแบบว่าสบายตาเนาะเพราะว่าดูปลอดโปร่งดูกว้างนะคะนั่งแบบสบายทั้งครอบครัวอย่างแน่นอนสมกับเป็นรถอเนกประสงค์ไซส์ขนาดกลางนะคะที่คนไทยเนี่ยยอดนิยมฮิตยอดนิยมใช้งานกันเลยนะคะผู้ชมเดี๋ยวพาไปชมกันต่อที่เครื่องยนต์ด้านหน้ากันต่อเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างตามมาเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะจะได้เป็นตัว Honda นะคะ4สูบ 16 วาล์วเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรเบนซินเดิมๆไม่เคยมีการติดตั้งแก๊สมาก่อนภายในนะคะโครงสร้างตัวรถคันนี้ซอกด้านในนะคะสีคันหน้าเดิมๆมาจากโรงงานไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะคะรับประกันโครงสร้างตัวรถสวยๆกันมาเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่างตัวด้านบนนี้สติกเกอร์จากโรงงานนะคะสติกเกอร์ Airbag Information หรือมก.อยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะรับประกันระบุในสัญญาซื้อขายกันเลยค่ะคุณผู้ชมคะตรวจพบเจอว่ามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำบริษัทยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะสามารถโอนได้แน่นอน 100% นะคะเลขตัวรถเลขตัวเครื่องยนต์เนี่ยตรงตามเล่มทะเบียนแน่นอนนะคะวันนี้เนี่ยจากราคาปกติ 319,000 บาทลดเหลือเพียงแค่ 299,000 บาทถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะขับตัว CRV รุ่นฮิตรุ่นยอดนิยมแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อได้ที่ Line แอดนะคะรถ 2car นะคะมี at sign ทางด้านหน้าด้วยแล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0989807503 รถจอดอยู่ที่ถนนหทัยราษฎร์นะคะยังไงติดต่อมาได้ตลอดเลยยินดีให้บริการค่ะและสำหรับคลิปนี้ชากระปุกต้องขอตัวลากันไปก่อนใครที่ไม่อยากพลาดคลิปรีวิวกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ